จานเบโร กัสเปเรนีนายใหญ่ของอตาลันตานะครับเล่นเอาแฟนผีนี่ออกอาการขวัญผวาเหมือนกันนะฮะหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ว่าค่าตัวของราสมุส ฮอยลุนนะครับมันควรที่จะไปแตะหลัก100ล้านยูโรกันเลยทีเดียวนะฮะ หัวหอกชาวเดนมาร์กนะครับเพิ่งจะย้ายมาอยู่ในสารบบลีกใหญ่ของยุโรปเพียงแค่ฤดูกาลเดียวนะครับโดยทำประตูไปได้10 ประตูจาก34 เกมทุกรายการโดยที่ 9 ในนั้นนะฮะเกิดขึ้นในการลงเล่นกัลโช่เซเรียอานั่นเองนะครับ จะว่ากันตามตรงเนี่ยนะฮะผลงานดังกล่าวนะครับมันก็ยังไม่ได้ดูที่จะเหมาะสมกับการที่จะมีค่าตัวถึง100ล้านยูโรนะครับแต่ ทีมที่กำลังจะเป็นฝ่ายเสียหายนะครับเขาก็ต้องพยายามที่จะขูดเงินค่าตัวค่าเสียหายเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับ แมนยูไนเต็ดยังคงมองโลกในแง่ดีนะฮะว่าจะสามารถปิดดีลนี้ได้โดยที่สนนราคาค่าตัวของ ราสมุส ฮอยลุนเนี่ยไม่ถึงขนาดที่กาสเปโรนี่เขาคาดการเอาไว้นะครับแต่ว่าก็คงจะไม่ใช่ค่าตัวที่ถูกๆเหมือนกัน ถามว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนั้นล่ะครับฮอยลุนเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ใช่นักเตะที่มีผลงานสถิติการถล่มตะข่ายเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ดุดันอะไรมากมายนะครับแต่นี่คือนักเตะที่มา พร้อมด้วยคุณสมบัติที่จะสามารถพัฒนาต่อยอดได้ในอนาคตนะครับนั่นก็คือเขามาพร้อมทั้งความรวดเร็วความแข็งแกร่งนะฮะรวมไปถึงนี่คือปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ ค่าตัวของเขาเนี่ยพุ่งทะยานนั่นก็คืออายุการใช้งานนะครับที่ น่าจะเป็นหลัก10 ปีนะครับเพราะตอนนี้เขาก็อายุแค่20เท่านั้นเองนะฮะ จะว่าไปนะครับดีลนี้เนี่ยนะมันทำให้ผมนึกถึงตอนที่เซอร์เล็กเฟอร์กูสันนะครับไปคว้าตัวเวนรูนี่จากเอเวอร์ตันมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมไม่ได้บอกว่าเขาจะเป็น ไม่ได้บอกว่าราสมุสฮอยลุนเนี่ยนะฮะจะเป็นเขาเรียกว่า ต้นกำเนิด แห่งความสำเร็จในการที่จะมายิงกระจุยกระจายพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ทันท่วงทีในซีซั่นนี้นะฮะแต่ผมมองว่ามันคือการลงทุนกับ นักเตะอายุน้อยที่มาพร้อมกับไฟในตัวเองนะครับ คนที่จะลงสนามไปพร้อมที่คนที่จะลงสนามไปแบบไร้ความกลัว fearless แบบที่ฝรั่งเขาพูดกันนะฮะพร้อมปะชะดะไม่สนว่าลูกใครนะครับ character ของราสมุสฮอยลุนก็ประมาณนั้นนะคล้ายๆกับเวนรูนี่ตอนที่พุ่งขึ้นมาใหม่นะครับก็คือกล้าเล่นกล้าลุยกล้าชนกล้าทำทุกอย่างนะครับแบบเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียครับพร้อมจะพิสูจน์ตัวเองนะฮะ ก็เลยเป็นที่มาของบทสรุปที่ว่าผมขอสนับสนุนเลยนะครับ หนุนหลังอย่างเต็มที่ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผลักดันดีลนี้ให้เกิดขึ้นจริงนะครับแม้ว่าจะต้องเจ็บตัวหนักก็ตาม เพราะมันคือสิ่งจำเป็นจริงๆแหละครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเกมอุ่นเครื่องล่าสุดที่เจอกับลียงก็ยังคงมีปัญหานี้อยู่นะครับสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะแต่การจบสกอร์นี่คือถือว่าห่วยแตกมากเพราะฉะนั้นแล้ว ตัวจบสกอร์ผู้เล่นหมายเลข9พันแท้แบบนี้ควรที่จะต้องเข้ามาได้แล้วนะครับ ไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่าการเข้ามาเมื่อราสมุส ฮอยลุนด์ย้ายเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะปังปุริเย่ทันทีเลยหรือเปล่านะครับแต่ผมก็เชื่อในการคัดสรรจากความต้องการของเอริกเทนฮากนะครับ เพราะเท่าที่ผ่านมาการคว้าตัวส่วนใหญ่ถือว่าได้ผลนะฮะ เพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกับดีลนี้นะฮะลงความเห็นกันมาได้เลยนะครับ